สวยเฮ้ยใคร ยิงใครยิง
ขอบคุณนะ
นี่แน่นี่แน่ยิงทีมพี่เก็บถูกจริงเลยนะ
ได้ขับรถหรือเปล่า
อุ้ย เกือบตายเลยเราสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอเดียวันนี้มาเล่นภารกิจ ปืนไม่ใส่ skin นะครับ ไปดูกันว่าเราจะได้เล่นปืนอะไร นี่ครับปืนเราไม่มี skin เดี๋ยว ถอด skin ก่อนว่ามัน จะแรงแค่ไหนไม่หมกนะครับนี่ครับ skin เดิมๆนะครับไม่มี skin เลยครับ โอเค ไปดูในเกมกันเลยครับว่าเราจะได้เล่นปืนอะไรฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้มากับน้องไอเดีย2คนสุ่มทีมไปดูในเกมกันเลย นี่ก็สุ่มทีมมานะครับ4คน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปดูกันว่าเราจะได้เล่นปืนอะไรครับ ดูกันว่าปืนไม่มี skin จะยิงเข้า damage เท่าไหร่โอ้เข้าจุดรวมพลหาปืนก่อน
เพื่อนไม่มาหนูไปด้วยเลยอ่ะ
นี่ครับวันนี้เราเล่น AK แล้วกันนะครับ
พ่อวันนี้เพื่อนขับรถอ่ะ
เฮ้ย หืม
ถ้ามีปืนอันเดียวหรือสองอันหนูจะขอปืนอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
AK ไม่มี skin ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่มาเปิดกล่อง โอเคครับ เกมนี้เราใช้ AK ให้ดูนะครับแบบไม่มี skin โอ้จะแรงแค่ไหน damage จะเข้าขนาดไหนครับ ถือ AK 2ก็บอกเลย
เฮ้ยพ่อ
ให้เพื่อนช่วยเลยโอเค ตอนนี้พ่ออยู่ไกล สวยสวย
เพื่อนไม่ได้อยู่ใกล้หนูเหมือนกัน
ตอนนี้พ่อเล่น AK 2ก็บอก ปืนจะแรงแค่ไหนไปดูกันครับเดี๋ยว damage ให้ดูเลย ตาล่าสังหารอยู่ไหนนี่ โอเค
พ่อมือเหมือนกันเลยอ่ะ ของหนูก็เหมือนพ่อ
ไปเช็คคนก่อน ไม่มี โอเคคนไม่มี ดูในเมืองนี่มีคนหรือเปล่า
พ่อหนูไม่มีปืนหนูมีแต่ปืนเนี้ย
ไม่เป็นไร
ปืนที่พ่อใช้มันเหมือนเมื่อกี้
โอเค
เนี่ย หนูมีปืนที่ปีนได้
อู้ damage เข้าโอ้แรง โอ้ AK แรงสุดแล้วมั้งเนี่ยสุดยอด เช็คคนดิ เฮ้ย มีคนอยู่นี่ครับ บอทเหรอ ในเมืองหนึ่งคนครับตะกี้ไม่เห็น เฮ้ย
พ่อได้ขับรถหรือเปล่า
อุ้ย เกือบตายเลยเรา เจอคน
พ่อเป็นสีชมพูเหรอ
ไหน ใช่
พ่ออยู่ไหนหาไม่เจอ
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ พ่อนึกว่าพ่อโดนลัด
หนูมีระเบิดอยู่
เฮ้ยมีคน
ขอของหน่อย
เฮ้ย ไหนวะน่ะ ตรงนู้นมีหนึ่งคนอยู่ตรงไหน ขึ้นป้อมดูก่อนครับ
เพื่อนจะขับรถจอ
มาหาพ่อกันยัง มาหาพ่อแล้วเนาะ
ยังเพื่อนพาไปหาพ่อ
มีคนนะแถวเนี้ยนู่นไง
พ่อเพื่อนพาหนูขับรถอ่ะ
AK ก็แรงของเขาเนี่ย AK แรงสุดยอดเลยครับ ตอนตะกี้ตรงนี้มีคนนะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ตรงไหน
ไม่ใช่นี่
บอกแล้ว AK แรงมากสุดยอด
มีปืนแล้วพ่อ
นี่ครับ AK ไม่มี skin โคตรแรงอะ
ขอของหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคน
ไม่เป็นไรโอ้ยมัน
สวยสวยเฮ้ยใคร ยิงใครยิงอยู่ไหน เกือบตายเลย
พ่อบอกใคร
พ่อโดนยิง ยิงมันเพื่อน
ของอยู่นี่
อยู่ไหนยิงสวย เพื่อนโดนรถเหรอ
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
มันมี skill ทะลุ ice wall
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆขอบคุณนะ
พ่อหนูมาแล้ว มาช่วย
ขอบคุณนะ
ไหนอยู่ไหน หืม หืม
มีของในกระเป๋าหนูเหลือเยอะเลย
อืม
เพื่อนยิงอะไรอ่ะ พ่อเพื่อนยิงอะไรอ่ะ
อยู่ข้างบนเหรอหรืออาจมายิงทีมพี่ ยิงทีมพี่ถ้าล้มไปหลายคนเลยนะ นู่นมีคนวิ่งมา
พ่อหนูโดนยิงสองที่เลย
หืม หืม
เพื่อนยิงให้หนูทำไมหนูจะยิงอ่ะ
หืม อุ้ยมีคน โอ้โห เกือบไปเกือบไป ขอฟาร์มกระสุนก่อนกระสุนจะหมด
พ่อหนูไม่ได้ยิงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
ของอยู่นี่
ไหน เองยิง แหมใส่เก็บเสียงซะด้วยนะ
ขอของหน่อย
เองก็ ไหนลูกกระสุนเท่าไหร่ ไหมพี่หมด
พ่อเราด้วยสิหรอคือ ข้างบนมันมีอะไรมั่ง
ไม่มี พอขึ้นมาเก็บของเฉย แต่กี้ตัวที่ยิง เพื่อนล้มไง
พ่อรอด้วย
มีคนอยู่ที่ตู้เฮ้ยมีคนอยู่ฝั่งนี้ข้างหลังเพื่อน ไปแล้วมันวิ่งวิ่งไปแล้ว เพื่อนยุงหลัง สับเลย โอ้ยยิงตอนวิ่งไม่โดนครับเอเค ติดกระทะ
เฮ้ย
ติดกระทะยิงโอเคสวยเพื่อน
หนูยิงได้แล้ว ตอนนี้แหละ ไอซี
ตรงนี้มีคน
ซี
ยังมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
พ่อมาเกี้ใครยิงหนู
เหลือ7คนสุดท้ายครับ เดี๋ยวลอง
พ่อเพื่อนขับรถหนีอ่ะ
ไม่เป็นไรวิ่งตามเพื่อนเลย เดี๋ยวจะ
เพื่อน
ขึ้นบนเลย โอเค ไป อย่างว่ายังไม่ตกนะ สวย
พ่ออยู่ไหนอะตอนเนี้ย
อยู่ข้างบน
ตอนนี้หนูอยู่กับเพื่อน
นี่ไง มันจะมายิงฆ่าได้ยังไงล่ะ เจอ AK พี่แรงขนาดนี้เองจะสู้ได้ไง ไป ตัวสุดท้าย
มันต้องหนียังไงก่อน
ตัวสุดท้าย เปิดตาล่าไปเลย ตัวสุดท้ายก็เปิดตาล่าไปเลย อยู่ไหน
พ่อเพื่อนจะขึ้นไปหาพ่อ
นั่นไงตัวสุดท้ายเห็นไหม นี่ไง จบครับ ตัวสุดท้าย ก็ชิวๆไปดีครับ เจอ AK พี่ทั้งเกมไป เป็นไง ที่หนึ่ง
โอ้ ตายแล้วอ้อ
โอเคครับ สำหรับวันนี้ AK ไม่มี skin ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ damage ก็เยอะเหมือนกัน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ